สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี เช่น เคย วันนี้เรามา
Not serious, that looks decades old.
ดู ฉากจบแบบที่ว่าทุกตัวละครนั้นไม่รอด
It's all we have.
เลยนะครับ
Can you see him?
ไม่เหลือใครที่มีชีวิตอยู่ในเกม House of Ashes เลยนะครับผม
He's coming.
โดยในฉากแรกนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าผมไม่ตัดเชือกให้การช่วยเหลือกับตัวของราเชลนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ซึ่งในฉากนี้นะครับ ตอนนี้เอริกได้เดินมาแล้วก็สะดุดล้มไปนะครับ จนกระทั่ง ทหารฝ่ายอิรักเนี่ยก็หันมาเลยนะครับ ดานี่หันมาแล้ว เอาอะไรยังไง แผ่นดินไหวเกิดขึ้นครับ
Rachel!
เรเชล
I got you, Rach.
ฉัน ได้ตัวตัวแล้วมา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 
I got you.
แต่ว่าผมจะเลือกที่จะไม่ตัดเชือกของเรเชลนะครับ มันจะเป็นยังไง เราไปดูกัน เพราะว่าเชือกนี้มันเป็นเชือกแบบเชือกเก่าๆที่เอามาผูกนะ กิ้งไปแล้วครับ อ่าครับ จริงๆถ้าใครที่ได้ดูนะครับ มันจะมีบางฉากที่ ตัวของอีริกอาจจะไม่ตายในฉากนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนเรามาช่วยทันนะครับ แต่ในฉากนี้เพื่อนเราจะไม่มาช่วยนะครับ และสุดท้ายเขาจะไม่ตัดเชือกด้วยนะครับ มันจะดูมันจะเป็นยังไงฮะ นั่นไง เอาละเชือก เริ่มขาดแล้ว
Rachel, grab onto something!
หาอะไรจับหน่อยสิ
I can't see!
ฉันหาอะไรไม่เจอเลย
It's too dark!
มันมืดมากเลย
Come on!
ไม่เอาหน้า ให้ตายเถอะ เปิดไฟฮะ
Damn it, Rachel, will you hold still?
ฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ตอนนี้เชือกเริ่มทรุดฮะ
I'm so sorry, Rachel.
โทษทีนะเรเชล ฉันเสียใจ
So sorry.
ก็คือว่าจะตัดเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าเราจะเลือกไม่ตัดนะครับ โดยการจะง้างไว้ <laughs> จะง้างไว้นะ เราไม่เลือกตัดนะครับ นี่คือผมไม่เลือกตัดเลย นะ อีริกจะเป็นยังไงฮะ ไม่ตัดครับ แต่ว่าดึงต่อฮะ สุดท้าย มันจะรั้งทั้งคู่ไว้ได้ไหม เพื่อเรามาแต่ว่ามาช้าไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเจอเหตุการณ์สู้กับผีก่อน มันเลยช้าไง นี่ไง แล้วเราแล้วเราแล้วเราจะไม่หลบกระสุนนี้ด้วยนะ ต้องตัดสินใจตัดครับ แต่ว่าเราจะไม่ตัดนะฮะ เราจะไม่ตัดนะครับ และซีนนี้ ดาจะซัดไปสองนัดครับ <laughs> ดานี่เคลียร์ไปสองนัดฮะ ไม่นะเรเชล แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้ โอ้โห ถือว่าเป็นฉากที่โหดมาก ในฉากต่อมานะครับ เพื่อนเราจะรอดนะฮะตอนที่เราได้ช่วยเหลือเขานะฮะ แล้วก็จะทำการซ่อมวิทยุนะครับ แต่ว่าเสียงมันดันดังขึ้นนะฮะ ไอ้พวกค้างคาวอะไรมันก็ได้ยินนะครับ เมอร์วินก็กำลังจะซ่อมนะ
Hurry the fuck up.
แล้วก็เพื่อนไม่มีเวลาแล้ว
Yeah, I thought.
เมอร์วินบอกกำลังซ่อมอยู่ แต่เมอร์วินก็ซ่อมวิทยุเสร็จจริงๆนะฮะแต่ว่าเป็นตัวละครตัวประกอบครับแน่นอน ไม่รอดครับ <laughs> แต่จะไม่รอดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
Five or two minutes.
สองนาทีเท่านั้นเพื่อน
Minutes.
สองนาทีก็ทำเสร็จแล้วเร็วๆทำสองเท่าเลย
One for the lieutenant.
ไม่ต้องห่วงครับผู้หมวด เอาแล้ว เมอร์วินเขาเป็นช่างเทคนิคนะครับก็จะซ่อมวิทยุอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งเขาก็ซ่อมได้จริงๆนะ เอ้ยซ่อมได้เว้ย และใช้งานได้จริงๆนะ
Hoorah!
อูรา เอา ดาเก็บสองครับโอ้โห double kill <laughs> ดาดาดาแบบรอบนี้โหดมากอะสมควรตายสุด
The radio! Get a signal
ๆวิทยุ ไปเอามา แล้ววิทยุก็ใช้งานได้จริงครับ รอบนี้โอ้โหดาซัดไปสองคนครับ double kill
نعمل ايه يا ملازم؟
ผู้หมวดทำอะไรอยู่ฆ่ามันสิ มีสั่งด้วยแต่ว่าผู้หมวดเราไม่ไม่ไม่มีปืนนะ
We are requesting evac. Over.
ต้องการอพยพด่วน
If anyone's out there, if
ๆไม่มีใครได้ยินเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
we're requesting immediate rescue.
บอกให้
Over.
มาด่วนๆไง รับทราบเรากำลังจะไปหาช่วยเหลือพูดอีกทีสิ
We need immediate
นี่ไงวิทยุมาใช้งานได้ครับต้องการอพยพด่วนๆตอนนี้ตกอยู่ใต้โซนใต้ดินที่สุดนะเราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ รับทราบเลย รอที่นี่แหละ นี่ระเบิดอีก เวนเอ้ย คือมีคนติดต่อไปได้ครับ แต่ฉากนี้ก็ไม่ได้สำคัญตรงไหนเพราะว่ามันก็ต้องเดินตามเส้นเรื่องต่อนะ ในฉากต่อมาคือชาลิสกับ ราเชลจะช่วยเหลือกันนะครับสุดท้ายเธอจะทำการกระโดดหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตอนเนี้ย ชาลิสก็เหมือนจะไม่สบายหนักมากเลยนะฮะซึ่งในฉากนี้นะครับ ราเชลนะฮะ จะกระโดดไปก่อนนะครับแต่ดันนะฮะจะช่วยเหลือคาริสนะครับแต่ตัวเองเนี่ยดันพลาดฮะ โดยที่กระโดดข้ามฝั่งไปแล้วไอตัวเชือกเนี่ยมันดันอ่อนกว่าเดิมฮะ
Wait!
เพราะว่าเรากดปุ่มพลาดไปเดี๋ยวเราจะลองกดปุ่มพลาดฮะ
Do you really believe those medicines will help me?
เดี๋ยวก่อน คุณเชื่อไหมว่าไอยานั้นมันจะช่วยฉันได้ เราก็จะตอบไปว่าเราต้องไปด้วยกัน
Keep it together, Clarice. We're almost there.
ไปกันเถอะคาริสเราจะถึง แล้ว
You didn't answer my question.
เอาตรงๆ สิตอบตรง
Where I see it? It's your only hope.
ๆมันน่าจะเป็นทางเดียวนะ
We can do this.
เราทำได้ เรากระโดดไปแบบไม่ทันครับ มันก็จะ เอ๊ะเนี่ย
Shit.
เห็นไหม
You okay?
ถ้าเราไม่กดอะไร
Yeah,
เป็นอะไรไหม
just...
ฉันแค่ถลายลง แล้วเราก็จะเลือกได้ว่าเราจะช่วยหรือเราจะโยนทิ้งนะครับ ซึ่งในฉากเนี้ยผมจะช่วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกช่วยนะครับ เราโยนไปปุ๊บ แล้วเธอ ก็กระโดดครับ เอ้า เรียบร้อยครับ <laughs> ตกไปแล้ว อ่า เกิด Butterfly Effect เหมือนเดิมนะครับ และเธอจะมาโผล่ตรงที่ฉากตอนท้ายเลยนะครับ ซึ่งคา ริจะมาโผล่ตอนฉากท้ายที่ผู้หมวดกับตัวของราเชลกำลังจะหนีออกไปจากวิหารแห่งนี้นะครับ
Come on, Lieutenant.
นะโผล่มาแล้วฮะ ด้วยความแค้นฮะ
Shit!
บ้าเอ้ย เข้ามากัดก่อนเลยฮะ แล้วเราก็ปล่อยครับ ผมจะปล่อยนะ ปล่อยให้ราเชลนี่กลายเป็นเหยื่อครับ เราจะไปรู้ว่าเจสันกับราเชลจะยังไง เราจะทำให้หงุดหงิดที่สุดครับ โดยการไม่กดอะไรเลย <laughs> ไม่ฟัน ฟันไม่ได้ ฟันไม่ถูก โอ้ยโดนตบ เอาลากกันมาครับ จังหวะนี้ โดนจับกัดเข้าไปครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ แล้วก็ลากไปกิน
She did everything she could to keep Clarice alive.
<laughs> ลากลง ไปเลย
Look where it got her.
นี่เธอพยายามให้คาริสชีวิตรอด แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอดนะ
Shit. Rachel, no. You can't be.
พระเจ้าเรเชล ไม่น่าเชื่อเลย นี่คือความตกใจ ของนิก
We can cry about it later.
เราไปจากที่นี่กันเถอะ
Go!
เห็นกันเถอะ ไปเร็ว
We can get out. We just have to climb. Where are they?
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
I don't like it.
ไม่รู้สิ
Why aren't they coming up?
พวกมันคงไม่ขึ้นมามั้ง
You still with me, buddy?
ยังอยู่กับเราไหมเพื่อน ยังอยู่
This is Bellman two one actual to Coyote two.
ติดต่อ ให้มารับตัวด่วน
Radio check, over. This is Rhino one five, solid copy. We're five minutes from your position.
อีกห้านาทีจะไปถึง
Where the hell have you guys been? Over.
พวกนายไปไหนกันมาเนี่ย
Improvise, adapt, and overcome. We fucking did it!
เราทำสำเร็จแล้ว
Look. Look around you.
ดูรอบๆนายสิ
So quiet.
มันเงียบมากเลย
Hello, sunshine.
สวัสดีพระอาทิตย์สุดสวย
Am I happy to see you?
ฉันดีใจที่ได้เจอนะ
I must return home to my boy.
ผมต้องกลับบ้านไปหาลูกผม
He must be worried about me.
เขาคงจะเป็นห่วงผมอยู่แล้ว โอ้ย แต่ห่วงได้ไม่นาน โอ้ไม่นะ
Oh, no. Not again.
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
Get to the
ไปที่บ้าน
Seal the exits! We hold them here!
เราต้องอยู่ที่นี่ การประตูไว้ครับ ตรงนี้ไม่มีอีดิกอ ยู่นะครับเลยไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะ
What's the
มากี่โมงอะ
You tell me, I don't know shit about space.
จะไม่รู้เรื่องนี้เว้ย
Contact!
อ๋อ เอาเฮ้ยโดนจับกินไปละนี่ผมจะช่วยก่อนนะ ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนให้ลงมาข้างล่างครับ
Push those motherfuckers back to hell!
โอ้อะไรของพวกมันวะเนี่ย เออ โอ้โหซาลิม นักแทง โอ้มันมีเยอะมาก กระสุนก็จะหมดแล้ว
Fuck are we gonna do?
ทำไงดีวะเนี่ย มีแทงไฟครับ
Where's the ammo? These are fucking flares.
ไหนกระสุนล่ะ
We'll use what we got.
แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ว่า ไม่ใช่แค่นั้นสิฮะ ไอ้นี่มันก็มาด้วย เพราะมันยังไม่ตาย มันมาได้ไง เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำลายรังแม่ครับ เราไม่ทำลายสุดฮะ มันเลยมาครับตอนนี้ มันไม่ตายครับ ตายซะมึง รัดคอครับ เราจะสู้กับมันนะฮะ จริงๆสู้ได้นะครับ เอาระเบิดแสงยัดปากมัน <laughs> ยัดปากมันฮะ ยัดปากมัน ไม่แน่ มันตายได้ฮะ นี่ เออ ไอ้นี่บอสใหญ่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ไปเพื่อน มา โอเค มากันเพียบเลยทีนี้
It's been interesting knowing you.
นี่อาจจะเป็นฉากที่เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ ก็คือว่าทุกคนตายหมดนะ ใครจะไปสู้ไอ้ค้างคาวไหวครับ เยอะขนาดนี้ แล้วพละกำลังมันก็ต่างกันไปด้วยนะ มา จับแดกซะเลย ลาก่อนนิก ผมจะไม่กด <laughs> โอ้ย แขนหัก โอ้โห เอาโอ้โห อันนี้โหดมาก แทงไปที่ลูกตาสองข้าง ยังไง ซาลิมก็สู้ไม่ไหวครับ จังหวะนี้ ซาลิมยังสู้อยู่จี้ไฟ <laughs> จี้ไฟหน่อย อุ้ยพลาดพลาดโดนถีบ แต่จังหวะนี้ฮะ ซาลิมจะ ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห บีบ บีบหน้าเหรอ โอ้โห เรียบร้อยฮะ แล้วก็เจสันผู้สุดท้าย ความหวังของเรา ซึ่งไม่เหลือความหวังแล้ว <laughs> มา สู้ โอ้โห โดนผลักไปทีฮะ ยังสู้อยู่ มา โอ้ย โดนผลักครับ ข่าวบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ พวกแก มาเป็นเหยื่อฉันซะดีๆ โอ้โห โดนบีบเขาหน้า โดนบีบหน้าจนเละฮะ โอ้โห โอ้โห หน้า หน้าเละเลยอ่ะ เออ อี เหมือนแบบหน้าโดนข่วนทั้งสองข้างฮะ แล้วก็เห็น เห็นสมองเลยนะ โอ้โห อันนี้ อันนี้ดูไม่ได้เลยครับ เละมากฮะ เละมากครับ โอ้โห ทุกคนแบบ โหดมากอันนี้ ล่ามไปกิน เรียบร้อย โดนจับล่ามไปกินหมดฮะ ลาก่อน ก่อนพระอาทิตย์ตก ไอ้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
I don't see any movement.
ไม่เห็นใครเลย
Coyote two, this is Rhino one five.
ตอบด้วย
Situation's FUBAR. All friendlies K I A.
สงสัยเพื่อนเราจะถูกฆ่าหมดแล้ว
You're gonna want to get CENTCOM on the line.
ก็คือตายหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครรอดจากตรงนี้ เราจะมาดู ผู้คุมผู้ดูแลห้องสมุดกัน โอ้โห เทียนดับเป็น เทียนดับหมดเกลี้ยง <laughs> ดับไม่เหลือเลย
This horror
แหม
will grow mild,
ความน่ากลัวนี่มัน
this darkness light.
เหมือนกับแสงสว่างในความมืดจริง
What a mess that turned out to be.
ๆ มันทำให้
At least your charges cannot suffer any longer.
ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะล้างตัวเองไว้ได้
Well, not in this life.
แล้วก็ชีวิตในครั้งนี้
I look forward to our next encounter.
ฉันหวังว่าจะได้พบอะไรกันอีก
Perhaps
ครั้งหนึ่งแต่ฉัน
I'll choose a story that's a little more
หวังว่าในรอบหน้าฉันจะเลือก
homely next time, somewhere you'd be guaranteed of a decent night's sleep.
อะไรที่มันแบบว่า รับประกันเลยว่าคุณจะหลับฝันดี
Rest assured,
หลับแบบสบายเลยล่ะ
wherever it is,
อย่างไรก็ตาม
you'll find it extremely hard to leave.
คุณจะต้อง พบกับทางที่ยากลำบากที่สุด
Until the next time.
จนกว่าจะได้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
You know the way out.
คุณก็รู้ทางออกอยู่แล้วนี่ แต่ยังกลับมาอยู่ที่เดิมนะ ยังอยู่ที่เดิมนะครับรอบนี้
You're late, and you look like shit.
มา สายเนี่ยตัวเองเป็นไงบ้างเนี่ย
I just got off the red eye. What's your excuse?
โอ้จะมาแก้ตัวหน่อยเลย
Good flight?
ไฟดีไหม
Oh, shit movie, shit meal, no leg room.
They cram you in the back?
อาหารเหมือนเดิมเลย
By the toilets.
เอาล่ะ ห้องน้ำก็แย่หน่อย
Nice.
ดี
Coffee wasn't so bad, though.
กาแฟอาจจะไม่แย่ เท่าไหร่
They had fucking muffins.
Did you read the brief?
ได้หา ข้อมูลหรือยัง
On the flight.
อ่าน ตอนที่นั่งเครื่องบินมาน่ะ
How's it going with the analysis team?
ก็ได้
Messy.
สำรวจข้อมูลทุกคนแย่
We're still trying to piece it together.
หมดเลย
The I S G unit was entirely wiped out.
เละตุ้ม เป๊ะ ไอเอสจี ก็เข้ามาตรวจ สอบด้วยนะ
We scraped up what we could.
เราก็ทำเท่า ที่จะทำได้
I hope that muffin doesn't make a reappearance.
หวังว่ามอฟฟี่จะไม่ทำให้นายอ้วก นะ
And the entities?
แล้ว อื่นล่ะ
Like nothing we've seen before.
เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน อ๋อมันก็เจอปรสิตจริงๆครับ
Kolchak Jason, First Lieutenant, Marine Force Recon.
โคแจ็คเจสัน ผู้หมวด นาวิก โยธินคนแรก
The best of the best, huh?
เจ๋งไปเลยใช่ ไหม
Or so they advertised.
แต่ว่า
K I A.
ตายจ้ะ
Cause of death?
ตายเพราะ ว่าอะไร
The entities got him. Ripped him to shreds.
ร่างกายถูก ของมีคม แทงหน้า
Zip 'em up. So they cooperated with an Iraqi soldier down there?
แล้วเขาไปร่วม งานกับพวกอิรัก นี่นะ
Republican Guard, if you can believe it.
ไม่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
Must have made a hell of an impression for Kolchak to go back for him.
เหมือนโคแจ็คจะช่วยร่วม มือเขาอะ
You retrieved his body?
เราได้เห็นร่างเขาไหม
Show me.
โอ้โห เละเหมือนกันครับ
What the hell is that?
อันนี้คืออะไรนะ เขาใช้อันนี้เพื่อรอดชีวิตน่ะ
Bag it.
อ๋องั้นเหรอ
I want this area clean for examination.
The analysis team are still pulling specimens from the site.
รู้ไหมว่าทีมเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรวจสอบ พวกสัตว์ประหลาดสำคัญมากๆเลย
It's carnage down there.
They used dynamite?
เขาใช้ระเบิดงั้นเหรอ
We don't know how they got their hands on it.
ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนนะ อันนี้ก็เละครับ ควักลูกตาออกมาสองข้าง โอ้โห เละมาก
Ah, shame.
แย่จริงๆ
His testimony could have been valuable.
แต่จะเป็นประโยชน์ก็ได้
This is like Winterfold all over again.
Uh-huh.
มันเหมือนวนกลับมาแล้วนะ
Ah,
โอ้
and here we have Colonel Eric King,
แล้วก็ มีผู้พันเอริก คิงด้วยนะ
our in-house genius. He definitely got more than he bargained for.
ฉลาดสุดๆเลย ที่ที่จะพาพวกเขามา
Those two were married, right?
สองคนนี้ก็แต่งงานกันใช่ไหม
In the loosest sense of the word.
เป็นเรื่องที่แย่หน่อยนะ
He felt his death.
แต่เหมือนว่าเขาจะตกลง มาตายนะ
Yeah, I've read the report.
ใช่ข้อมูลแล้วล่ะ
Wonder if there's more to it than that.
แย่หน่อยนะ
The answer to that died with him.
เขาน่าจะตายคู่กัน
This comes down to Kalis. It mistook the temple for Saddam's weapon depot.
อยู่ที่เคลิ สนะ มันจะเป็นที่ สร้างอาวุธของพวกสัตว์
Piece of shit system.
ดำนะ
I wouldn't say that. It's been a big find for us.
เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะโชคดี
We've been lucky.
This is your definition of lucky?
นี่โลกดีนี่โชคดีของคุณเหรอเนี่ย <laughs> ตกหน้าผานี่โชคดี ไอ้นี่ก็คือไอสาร เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ที่ตรวจสอบมา ไอสารสีเหลือง แล้วก็สุดท้ายกับ
It's like something out of a horror movie.
เหมือนกับหนังสยองขวัญเลย นะ
You read her profile.
ได้อ่านโปรไฟล์เธอไหมใช่ใช่
Yeah. She could have gone far.
เธอก็ปาได้ไกลอยู่นะ
If this hadn't happened.
แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ดีสิ โดนกัดคอตายนะครับ
We still on for next Sunday?
แล้วเสาร์หน้าเป็นไงบ้าง โอ้
Janet's making hot pot. You bet your ass we're on.
กินชาบูไหมล่ะฮะ
I'll never get used to this job.
เอาจริงนะ ฉันชอบงานนี้จังเลย
Why would you want to?
ทำไมต้องการอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ
At least this one was localized.
มันก็ดูง่ายๆไง
You know, small blessings.
เธอนี่สบายๆเลยนะเพราะแล้วไง
So, what do you make of it all?
แล้วให้ทำไงอ่ะ
Doesn't matter what I think.
ฉันคิดว่า
Only thing that matters is controlling the flow of information.
สิ่งที่สำคัญ ที่สุดก็คือว่าเรา ต้องปิดกั้นข้อมูลทั้งหมด
As far as the world knows,
เพื่อให้โลกได้รู้ว่า
not a damn thing happened here.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ และก็จบไปนะครับ นี่ก็คือฉากจบแย่ครับทุกคนก็ตายหมดนะฮะ ตามที่เราได้ดูกันเลยนะครับผม ถือว่าเนื้อเรื่องของในฉากจบแบบตายหมดก็คล้ายๆกับฉากจบแบบธรรมดาอยู่ที่ถูกจับตัวกันมา แล้วก็ถูกสอบสวนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้สอบสวนกับศพแทนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับในส่วนของฉากจบแบบแย่ที่สุดนะครับ คือทุกตัวละครไม่รอดนั่นเอง ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ